เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า มนุษย์ก้าวสู่ดวงจันทร์เป็นครั้งแรก นีล อาร์มสตรอง กล่าวคำว่า ก้าวเล็กๆของมนุษย์ แต่เป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของมนุษยชาติ นี่คือหนึ่งในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ NASA และของมนุษย์ทุกคนวันนี้ เราจะพาย้อนเวลากลับไปดูเบื้องหลังความสำเร็จนี้กัน เหตุผลที่สหรัฐอเมริกาต้องการไปดวงจันทร์ การที่สหรัฐอเมริกาทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์ ไม่ใช่เพียงเพราะความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่ยังมีปัจจัยทางการเมืองสงครามเย็นและความภาคภูมิใจของชาติที่เป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญ ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตกลายเป็นสองมหาอำนาจที่แข่งขันกันทางด้านการทหาร อุดมการณ์และเทคโนโลยีโครงการอวกาศกลายเป็นเวทีสำคัญในการแสดงศักยภาพของแต่ละฝ่าย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด โซเวียตส่งดาวเทียมเอสปุตนิกหนึ่งขึ้นสู่วงโคจรโลกได้สำเร็จถือเป็นก้าวสำคัญของมนุษยชาติ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด โซเวียตส่งยูริกาการินเป็นมนุษย์คนแรกที่เดินทางไปอวกาศ ด้วยภารกิจวอสต็อกหนึ่ง สหรัฐอเมริกาตกอยู่ในสถานะตามหลัง ทำให้ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีต้องออกมาประกาศเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ คำประกาศของเคนเนดีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เราเลือกไปดวงจันทร์ภายในทศวรรษนี้ ไม่ใช่เพราะมันง่ายแต่เพราะมันยาก พิสูจน์ความเป็นผู้นำของสหรัฐอเมริกา หากโซเวียตสามารถส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์ก่อน มันอาจเป็นการยืนยันว่าระบบคอมมิวนิสต์มีประสิทธิภาพมากกว่าประชาธิปไตยตะวันตก โครงการอวกาศเป็นมากกว่าเรื่องวิทยาศาสตร์ แต่เป็นเรื่องของภาพลักษณ์ของประเทศ สหรัฐอเมริกาต้องการแสดงให้โลกเห็นว่าพวกเขามีเทคโนโลยีและกำลังทางเศรษฐกิจเหนือกว่าโซเวียต การเดินทางไปดวงจันทร์เป็นชัยชนะเชิงสัญลักษณ์ในสงครามเย็น การกระตุ้นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี การเดินทางไปดวงจันทร์ต้องใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น คอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก พัฒนาโดยมิตรสำหรับระบบนำทางของอพอลโล วัสดุอวกาศต้องแข็งแรงแต่เบาเพื่อทนต่อสภาวะอวกาศ ระบบนำทางอัตโนมัติใช้สำหรับควบคุมยานลงจอดบนดวงจันทร์ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเหล่านี้ส่งผลต่ออุตสาหกรรมอื่นๆ เช่นโทรคมนาคมคอมพิวเตอร์และการบิน เสริมสร้างความสามัคคีและความภาคภูมิใจของชาวอเมริกัน ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ สหรัฐอเมริกาเผชิญกับปัญหาภายในเช่น การเคลื่อนไหวเรียกร้องสิทธิพลเมือง สงครามเวียดนามที่ทำให้เกิดความขัดแย้งภายในประเทศ แต่เมื่อ Apollo11 ประสบความสำเร็จชาวอเมริกันทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครต่างก็รู้สึกภาคภูมิใจที่ประเทศของตนสามารถทำสิ่งที่เคยเป็นไปไม่ได้ให้เป็นจริง การวางรากฐานสำหรับการสำรวจอวกาศในอนาคต แม้ว่าจะเป็นการแข่งขันแต่เป้าหมายขององค์การสำรวจดวงจันทร์ก็คือการขยายขอบเขตของมนุษยชาติ หลังจาก Apollo11 NASA ได้ทำภารกิจสำรวจดวงจันทร์เพิ่มเติม Apollo สิบสองถึงสิบเจ็ด เทคโนโลยีจากโครงการอพอลโลถูกนำมาใช้ในโครงการอวกาศยุคใหม่ เช่นโครงการอาร์เตมิสที่จะพามนุษย์กลับไปดวงจันทร์ กระบวนการและความท้าทายของโครงการอพอลโล โครงการอพอลโลเป็นโครงการที่ซับซ้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NASA และต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย ตั้งแต่การพัฒนาจรวดที่ทรงพลัง การฝึกนักบิน อวกาศไปจนถึงการออกแบบยานที่สามารถเดินทางไปดวงจันทร์และกลับมาอย่างปลอดภัย การพัฒนาจรวดแซเทิร์นมีปัญหา ต้องออกแบบจรวดที่ทรงพลัง พอจะส่งมนุษย์และอุปกรณ์หนักหลายตันไปดวงจันทร์ ต้องมีระบบที่สามารถพามนุษย์กลับสู่โลกได้อย่างปลอดภัย แนวทางแก้ไข NASA พัฒนาจรวด Saturn V ซึ่งเป็นจรวดที่ใหญ่และทรงพลังที่สุดในขณะนั้น มีทั้งหมด สาม ขั้น Stage Stage หนึ่ง ส่งจรวดพ้นชั้นบรรยากาศโลก Stage สอง เร่งให้เข้าสู่วงโคจรโลก Stage สาม ขับดันยานไปยังดวงจันทร์ พลังของ Saturn V สูง หนึ่งร้อยสิบ เมตร สูงกว่าตึก สามสิบหก ชั้น แรงขับ เจ็ดจุดหก ล้านปอนด์ แรงขับมาก พอจะยกตึกขนาดกลางขึ้นฟ้า การออกแบบและพัฒนายานอวกาศโครงการอพอลโลใช้ยาน Command Service Module ซี เอส เอ็ม และ Lunar Module แอล เอ็ม ซึ่งเป็นยานที่ซับซ้อนที่สุดที่เคยสร้างมาปัญหา ยานต้องสามารถเดินทางไปกลับระยะทางกว่า สามแสนแปดหมื่นสี่พัน กิโลเมตร ต้องออกแบบให้สามารถลงจอด และทะยานขึ้นจากดวงจันทร์ ต้องมีระบบนำทางที่แม่นยำแนวทางแก้ไข ซี เอส เอ็ม เป็นยานหลักที่ใช้สำหรับเดินทางไป และกลับจากดวงจันทร์ Lunar Module Eagle ออกแบบให้เบา และมีขาตั้งสำหรับลงจอดบนดวงจันทร์ ระบบคอมพิวเตอร์ เอ จี ซี Apollo Guidance Computer ใช้สำหรับนำทางโดยเป็นคอมพิวเตอร์ยุคแรกที่มีน้ำหนักเบา และทำงานแบบอัตโนมัติ ข้อจำกัดของเทคโนโลยีในยุคนั้น คอมพิวเตอร์ของ Apollo สิบเอ็ด มีพลังการประมวลผลน้อยกว่าสมาร์ทโฟนในปัจจุบัน นักบินอวกาศต้องฝึกใช้ระบบควบคุม และแก้ไขปัญหาด้วยตนเอง การฝึกนักบินอวกาศ นักบินอวกาศที่เข้าร่วมภารกิจต้องผ่านการฝึกที่เข้มข้น เพื่อเตรียมรับมือกับทุกสถานการณ์ปัญหา ต้องฝึกใช้ยานที่ไม่เคยมีใครใช้มาก่อน ต้องเตรียมรับมือกับสภาวะร้ายแรง โน้มถ่วงและความกดดันสูง ต้องสามารถแก้ไขปัญหาฉุกเฉินได้ในอวกาศแนวทางแก้ไข ฝึกในสภาพจำลอง นักบินฝึกในเครื่องจำลอง simulator ที่ NASA สร้างขึ้นฝึกในเครื่องบินที่สร้างภาวะไร้น้ำหนัก เครื่องบิน เค ซี หนึ่งร้อยสามสิบห้า สร้างสภาวะไร้น้ำหนัก ให้ฝึกการฝึกเอาตัวรอด ฝึกเอาตัวรอดในกรณีที่ยานลงจอดผิดที่ เช่น ฝึกในทะเลทราย หรือมหาสมุทรนักบินอวกาศของ Apollo สิบเอ็ด นีล อาร์มสตรอง ผู้บัญชาการภารกิจบัสอัลดริน นักบินยาน ลูน่าโมดูล ไมเคิล คอลลิน นักบินยาน Command Module ความท้าทายทางวิศวกรรม และความปลอดภัยโครงการอพอลโลต้องเผชิญกับความล้มเหลว และอุบัติเหตุก่อนจะประสบความสำเร็จโศกนาฏกรรมอพอลโล หนึ่ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะฝึกซ้อมภารกิจอพอลโล หนึ่ง นักบินกักกริซอม เอ็ดไวท์และโรเจอร์แชฟฟี่เสียชีวิตจากไฟไหม้ภายในยานแนวทางแก้ไขเปลี่ยนวัสดุภายในยานให้ทนไฟปรับระบบออกซิเจนให้ปลอดภัยขึ้นปรับปรุงทางออกฉุกเฉินบทเรียนจากโศกนาฏกรรมแม้จะสูญเสียลูกเรือ Apollo หนึ่ง แต่ NASA ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดและพัฒนายานให้ปลอดภัยขึ้น การนำยานลงจอดบนดวงจันทร์หนึ่งในความท้าทายที่สุดของโครงการอพอลโลคือการลงจอดบนดวงจันทร์ปัญหาต้องหาพื้นที่ลงจอดที่ปลอดภัยน้ำมันเชื้อเพลิงจำกัดมากหากใช้มากเกินไปอาจลงจอดไม่สำเร็จนักบินต้องควบคุมยานลงจอดด้วยตนเองแนวทางแก้ไขใช้คอมพิวเตอร์นำทาง เอ จี ซี ช่วยคำนวณทิศทางนีลอาร์มสตรองต้องควบคุมยานเองหลังพบว่าพื้นที่ลงจอดมีหินมากเกินไปเหลือน้ำมันเพียง สามสิบ วินาทีก่อนที่ยานจะลงจอดสำเร็จช่วงเวลาสำคัญวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ยานลูน่าโมดูล Eagle ลงจอดที่บริเวณ Sea of Tranquility คำพูดของนีลอาร์มสตรอง The Eagle has landed การเดินทางกลับโลก หลังจากปฏิบัติภารกิจบนดวงจันทร์เสร็จ นักบินอวกาศต้องกลับสู่โลกให้ปลอดภัยปัญหา ยานต้องสามารถเชื่อมต่อกับ Command Module ที่โคจรอยู่ ต้องทนต่อแรง เสียดทาน และความร้อนขณะกลับเข้าสู่บรรยากาศโลก แนวทางแก้ไข ออกแบบยาน Command Module ให้มีโล่กันความร้อนที่ทนทานใช้ร่มชูชีพขนาดใหญ่ เพื่อลดความเร็ว ขณะลงสู่มหาสมุทรผลลัพธ์ ยาน Apollo11 ลงจอดในมหาสมุทรแปซิฟิก เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นักบินได้รับการช่วยเหลือโดยกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เป็นวันที่มนุษย์ก้าวออกจากโลก และลงไปบนดวงจันทร์เป็นครั้งแรก ภารกิจ Apollo11 ของ NASA ได้ส่งนีล อาร์มสตรอง และบัซ อัลดริน ลงจอดบนดวงจันทร์ ขณะที่ไมเคิล คอลลินคอยควบคุมยานแม่ Command Module โคลัมเบีย ที่โคจรรอบดวงจันทร์เหตุการณ์นี้ กลายเป็นก้าวสำคัญของมนุษยชาติ และเป็นชัยชนะของสหรัฐอเมริกาในการแข่งขันทางอวกาศ Space Race กับสหภาพโซเวียตเหตุการณ์สำคัญของวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า สิบห้านาฬิกาสิบเจ็ดนาที ยู ที ซี Eagle ลงจอดบนดวงจันทร์ Lunar Module แอล เอ็ม Eagle ที่บรรทุกนีล อาร์มสตรอง และบัซ อัลดริน แยกตัวออกจากยาน Command Module โคลัมเบีย คอมพิวเตอร์ เกิดปัญหาเตือนระบบหลายครั้ง ทำให้ภารกิจตึงเครียดนีล อาร์มสตรอง ควบคุมยานด้วยมือหลังพบว่า พื้นที่ลงจอดเต็มไปด้วยก้อนหิน Eagle has landed เป็นคำที่อาร์มสตรองกล่าว เมื่อยานลงจอดอย่างปลอดภัยในพื้นที่ที่เรียกว่า Sea of Tranquility นีล อาร์มสตรองกลายเป็นมนุษย์คนแรกที่ก้าวลงบนพื้นผิวดวงจันทร์ คำพูดที่กลายเป็นตำนาน That's one small step for man, one giant leap for mankind ก้าวเล็กๆของมนุษย์หนึ่งคนแต่เป็นก้าวกระโดดอันยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ หลังจากนั้นบัซ อัลดรินก็ตามลงมา โลกจับตาการถ่ายทอดสดครั้งประวัติศาสตร์ สัญญาณวิดีโอที่ถ่ายทอดสดจากดวงจันทร์ ถูกส่งผ่านสถานีวิทยุในออสเตรเลียก่อนกระจายไปทั่วโลก หกร้อย ล้านคนทั่วโลกเฝ้าดูการก้าวเดินครั้งแรกของมนุษย์บนดวงจันทร์ ภาพถ่ายที่มีชื่อเสียง ภาพสะท้อนของนีล อาร์มสตรองในหมวกของบัซ อัลดริน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงบนดวงจันทร์ การทดลองและการเก็บตัวอย่าง ปักธงชาติสหรัฐอเมริกาบนดวงจันทร์ เก็บตัวอย่างดินและหินดวงจันทร์น้ำหนัก ยี่สิบเอ็ดจุดห้า กิโลกรัม ติดตั้งเครื่องมือทดลองเพื่อวัดแรงสั่นสะเทือนแอร์และลมสุริยะ สนทนากับประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสันผ่านสัญญาณวิทยุ Lunar Module Eagle ทะยานออกจากดวงจันทร์และกลับไปเชื่อมต่อกับ Command Module โคลัมเบีย ที่ไมเคิล คอลลินควบคุมอยู่ หลังจากนั้นทั้งสามคนเดินทางกลับโลกอย่างปลอดภัย ชัยชนะของสหรัฐอเมริกาในสงครามเย็น สหรัฐอเมริกากลายเป็นประเทศแรก และจนถึงปัจจุบันยังเป็นประเทศเดียวที่ส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์ เป็นการเอาชนะสหภาพโซเวียตในการแข่งขันทางอวกาศ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี คอมพิวเตอร์ขนาดเล็กระบบนำทางและวัสดุใหม่ๆถูกพัฒนาขึ้น เทคโนโลยีจากโครงการอพอลโลนำไปสู่การพัฒนาคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนและการแพทย์ แรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่ คำพูดของอาร์มสตรองเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลก เยาวชนจำนวนมากหันมาสนใจวิทยาศาสตร์ วิศวกรรม และอวกาศ ภารกิจ Apollo11 ไม่เพียงแค่เป็นชัยชนะทางเทคนิคและการเมืองสำหรับสหรัฐอเมริกา แต่ยังเป็นเหตุการณ์ที่มีผลกระทบยาวนานและมีมรดกที่สำคัญในหลายด้านของสังคม วิทยาศาสตร์ และการสำรวจอวกาศที่สามารถเห็นได้จนถึงปัจจุบัน การพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม ภารกิจ Apollo11 และโครงการอพอลโลโดยรวมสร้างผลกระทบที่สำคัญต่อการพัฒนาเทคโนโลยีในหลายด้าน คอมพิวเตอร์และซอฟต์แวร์ การพัฒนาคอมพิวเตอร์ Apollo Guidance Computer เอ จี ซี ซึ่งมีขนาดเล็กและทรงพลังในยุคนั้นกลายเป็นรากฐานสำคัญสำหรับการพัฒนาคอมพิวเตอร์ในยุคหลัง ระบบซอฟต์แวร์ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อให้สามารถควบคุมยานอวกาศได้อย่างแม่นยำกลายเป็นต้นแบบสำหรับการเขียนโปรแกรมและการควบคุมเครื่องจักรในยุคต่อมา การพัฒนาวัสดุน้ำหนักเบาและทนทานเช่นโลหะผสมที่ใช้ในยานอพอลโลช่วยเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมต่างๆ โดยเฉพาะในด้านการบินและการทหาร เทคโนโลยีการรักษาความปลอดภัยและระบบสื่อสารระยะไกลที่ใช้ในการเชื่อมต่อระหว่างโลกกับยาน Apollo11 ได้พัฒนาเป็นเทคโนโลยีที่มีการใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นระบบ จี พี เอส และเทคโนโลยีโทรคมนาคม Apollo11 เป็นแหล่งแรงบันดาลใจให้เยาวชนทั่วโลกหันมาสนใจในวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี การศึกษาและการวิจัย ผลกระทบของภารกิจนี้ทำให้มีการลงทุนในด้านการศึกษา วิทยาศาสตร์และวิศวกรรมเพิ่มขึ้นในช่วงหลายทศวรรษหลังการลงจอดบนดวงจันทร์ ภารกิจนี้ช่วยสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในสังคมและการพัฒนา การสนับสนุนการศึกษา STEM Science Technology Engineering and Mathematics หลายประเทศทั่วโลกเริ่มมีการลงทุนในโปรแกรมการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ที่มุ่งเน้นไปที่การพัฒนาเทคโนโลยีและวิศวกรรม ซึ่งได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทั่วโลกในการเลือกเรียนด้าน STEM กระตุ้นการสนใจในอวกาศ การลงจอดบนดวงจันทร์ได้สร้างความสนใจอย่างมากในเรื่องการสำรวจอวกาศ ทำให้มีการพัฒนาโปรแกรมสำรวจอวกาศต่างๆที่มุ่งหวังจะส่งมนุษย์ไปยังดาวดวงอื่นๆ เช่นการสำรวจดาวอังคารในปัจจุบัน การส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์ยังมีผลกระทบที่สำคัญต่อการเมืองและการทูต การชนะสงครามเย็น ภารกิจ Apollo11 เป็นการแสดงพลังทางเทคโนโลยี และการทหารที่สำคัญในช่วงสงครามเย็น ระหว่างสหรัฐอเมริกา และสหภาพโซเวียต การประสบความสำเร็จในการส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์ ช่วยให้สหรัฐอเมริกา ได้รับการยอมรับในด้านความสามารถทางเทคโนโลยี และการพัฒนา ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ การถ่ายทอดสดเหตุการณ์นี้ไปทั่วโลก ยังสร้างการเชื่อมต่อระหว่างประเทศต่างๆ ผ่านการรับชมภารกิจเดียวกัน มันทำให้เห็นว่ามนุษย์สามารถทำงานร่วมกันในระดับโลก เพื่อบรรลุเป้าหมายใหญ่ได้ การพัฒนาการสำรวจอวกาศในอนาคต ภารกิจ Apollo11 ได้เปิดประตูให้กับการสำรวจอวกาศที่มากขึ้นและการพัฒนาเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง โครงการอาร์เตมิส ภารกิจ Apollo11 เป็นแรงบันดาลใจให้กับโครงการอาร์เตมิสซึ่งมีเป้าหมายจะส่งมนุษย์กลับไปดวงจันทร์ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า NASA มีแผนที่จะสร้างฐานที่อยู่อาศัยบนดวงจันทร์และใช้ดวงจันทร์เป็นจุดเริ่มต้นในการสำรวจดาวเคราะห์อื่นๆ เช่นดาวอังคาร การสำรวจดาวอังคาร ภารกิจ Apollo11 ได้สร้างพื้นฐานให้กับเทคโนโลยีและการวิจัยที่จะนำไปสู่การสำรวจดาวอังคารในอนาคต ปัจจุบันมีการส่งยาน Perseverance และหุ่นยนต์ไปสำรวจดาวอังคารเพื่อหาหลักฐานของชีวิตในอดีต การพัฒนาเอกสารและภาพถ่ายอวกาศ การใช้กล้องถ่ายภาพระดับสูงบนยานอพอลโลยังนำมาซึ่งการพัฒนาเทคโนโลยีการถ่ายภาพและการบันทึกข้อมูลจากพื้นที่ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ การลงจอดบนดวงจันทร์ไม่เพียงแต่เป็นชัยชนะทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดของมนุษยชาติ การทำงานร่วมกันของทีมวิทยาศาสตร์ วิศวกรและนักบินอวกาศได้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญขององค์การทำงานเป็นทีมและการประสานความพยายามในระดับสูงสุด คำพูดของนีล อาร์มสตรอง One small step for man, One giant leap for mankind ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความฝันและความหวังในการบรรลุสิ่งที่เคยดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ Apollo11 ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ขององค์การสำรวจที่ไม่รู้จบและแรงบันดาลใจในการสำรวจดาวเคราะห์อื่นๆ ในอนาคต ถ้าคุณชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์และภารกิจ อวกาศแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อรับชมเรื่องราวที่น่าสนใจ คอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับ Apollo11 และอนาคตของมนุษย์ในอวกาศ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป